สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel Fishing GigGok นะครับ วันนี้ก็พานาน่ามา เที่ยวสะพานปลาอีกครั้งครับ วันนี้กะมา ลุ้นหมึก อยากจะ cast ปลาสากเหมือนกันแต่ว่า ยังไม่แน่ใจครับ <laughs> เพราะว่า คนเยอะที่เต็ม มีนานาลง เหยื่อหน้าดินก็เลย อาจจะ ตกหมึกอย่างเดียว โหด ตีส่วนลมไม่ไปเลย เฮ้ย ฝั่งนู้นได้หมึกเว้ย <laughs> วันนี้ก็วันที่ 17 ช่วงเวลา 5:30 แล้วตอนนี้ เดี๋ยวลองไปฝั่งนู้นดีกว่าตีตามลมดูหน่อย ถ้าไม่ work เดี๋ยวเราค่อย ถ่วงตะกั่ว โอ้ไอโทงเพียบเลยล่ะ ทุ่งเหวทุ่งเหว น่าจะไม่มีเหลี่ยม cast ครับวันนี้อาจจะต้องถ้าจะ cast นี่น่าจะต้องไป หลังป้ายเช็คอินที่วัดบ่อทองหลาง แต่วันนี้น้ำสูงน่าจะเดินลำบากอยู่ครับ เดี๋ยวก็รอดูก่อน โอ้ แม่ ไปกินอยู่ทางนู้น ไม่ได้แล้วครับ ต้อง ถ่วงตะกั่วบ้างแหละ ของเขากินแบบถ่วงตะกั่ว <laughs> อ๋อตกปลานี่ก็ตกหมึก ขณะนี้ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วครับ <laughs> เหตุการณ์ยังปกติอยู่ มีนะ ตีเหยื่อสดไปหลายคันอยู่ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า วันนี้จะมีมันๆให้ชมหรือเปล่า เหยื่อสดที่ใช้ก็ ส่วนมากก็จะเป็นปลาทูปลาข้างทอง ถ้าปลาข้างทองนี่ก็จะมีแบบ เป็นๆ ถ้าชักงงได้นะ ถ้าชักงงไม่ได้ก็ <laughs> เอาของวันก่อนมาใช้ เป็นปลาแร่ไปครับ ผ่านมา เกือบ2 ชั่วโมงแล้วครับ ยัง <laughs> ไม่หือไม่อือ มาแล้วครับตัวแรก กว่าจะได้มา เล่นเอาเกือบมืด
ตัวเนี้ยอย่าเอาแต่จะเต็ม เอาเกี่ยวครับ <laughs> ลองกันแล้ว นี่เอาถึงขาพี่บอยด้วย
<laughs> ไว้เตรียมชุดหน้าดินมาก่อน <laughs> เฮ้ยเสียดาย